สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจตกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส special 1ประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับพี่เจตเลือกเกมเวลา2ทุ่มตรงนะครับเตะไวเลยครับสวีเดนออสเวนคานบรอมมาปอสคาน่าอันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอกับมัลโม่อันดับ 4 บรอมมาปอสคาน่า 19 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 9 นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้ฮัมมาบีมา 2-3 ครับอูฟคริสเตียนเซนกุนซือก็มีเอเวนฮอปแลนด์คุมเกมรับตรงกลางก็จูเนียร์เอนดูลี่อดัมยาคอบสันนะครับนัดที่แล้วยิงคนเดียว 2 ลูกแต่ทีมแพ้ คู่หน้าก็เป็นดาเล่อิรันดัสกับเอสเกลอาลาโดนะครับเจอกับทีมแกร่งอย่างเมาโม่30 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 3 เกมล่าสุดในลีก บุกชนะออสเตอร์ 2-0 นะครับกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกบุกไปถล่มรัวฟอร์สมา 4-1 เฮนริกลิสตอมนะครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างอันเดรยูริชคุมเกมรับตรงกลางก็ออสโตโรเซนเกลนแนวรุกอูโกโบลินนะครับคู่หน้าก็ดาเนียลคุจอห์นสันกับซาเอตฮาซาบาโนวิชกองหน้าชาวบอสเนียนะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยเป็นบอมมาปอสคาน่าบุกชนะ 2-1 เอาง่ายๆฤดูกาลนี้มาโม่เล่นในลีกเนี่ยมาทั้งหมด 17 นัดแพ้ 3 เกมหนึ่งในนั้นคือการแพ้บรอมมาปอสคาน่าเพียงแต่ว่าด้วยฟอร์มตอนนี้มาโม่เริ่มกลับมานะครับแล้วก็น่าจะเร่งฟอร์มเพื่อกลับไปลุ้นแชมป์ครับบรอมมาปอสคาน่าเป็นทีมที่คางเปราะไม่ชนะก็แพ้เลยพี่เอกมองว่าอาวุธหนักเมาโม่ดีกว่ากระแสธรรมเทศไหลเมาโม่ด้วยครับวัดใจเมาโม่จะบุกมาเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับให้เชียร์เมาโม่เป็นกระแส special 1ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ